แล้ววายยังอยู่แล้ววายเริ่มหนักขึ้นเป็นสีม่วงเรียบร้อยดอกนี้1,235แล้ววายยังมาอยู่ไม่ได้แล้วผมแต่ว่าได้เยอะอยู่นะ
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีเพื่อนและมิตรรักแฟนเพจที่น่ารักทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้อยู่กับเกมตลาดน้ำนะครับผมวันนี้มาสอนเล่นและนำวิธีการเล่นการของเกมตลาดน้ำมาจ้าเพื่อนๆทุกคนตรงนี้คือทุนนะครับผมแล้วปุ่มนี้คือปุ่มปรับ bet นะครับสามารถกดบวกลบตรงนี้ได้นะครับผมก็จะปรับแล้วแต่เพื่อนๆนะจ๊ะว่าจะเล่น bet ไหนนะแต่วันนี้ผมจะเล่น bet 10นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ผมจะหมุนเลยนะครับผมปุ่มตรงกลางก็คือปุ่มหมุนเนี่ยนะครับกดตรงกลางแล้วมันจะหมุนนะครับ อ่ะดูกันยาวๆไปนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนว่าวันนี้จะเข้าหรือเปล่าผมสำหรับวิธีการเล่นเกมสาวทางเกมนี้คือไต่จากแถวซ้ายไปขวานะผม เห็นไหมไต่จากแถวซ้ายไปขวานะครับขอให้สัญลักษณ์เหมือนกันเท่านั้นนะครับผมมันก็จะเข้าทันทีเลยจ้าพี่ๆทุกคนประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นนะครับสาวถ้ำนะครับผม แล้วตัวสัญลักษณ์ที่แตกแรงๆนี่ถ้าเพื่อนๆแนะนำถ้าเพื่อนๆดูดีนะครับมันไม่ใช่พวกพยัญชนะนะครับตัวที่แตกแรงๆจะเป็นพวก ผลไม้หรือว่าของต่างๆนะครับผมคือแล้วแต่เกมไม่นะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนเพราะว่ามันต้องบอกก่อนว่าไอ้สัญลักษณ์แตกเนี่ยมันไม่ได้ออกมาบ่อยแล้ว scatter ขาดหนึ่งตัวผมจะเข้าหรือเปล่าผม scatter คือโบนัสพิเศษนะจ๊ะ อาจจะเข้าหรือเปล่าแล้วเข้าด้วยครับผมมาแล้วผม มาอย่างรวดเร็วนะผมนึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะจ๊ะพี่ๆทุกคนวันนี้นะฮะสำหรับปุ่ม scatter นะครับผมมันจะเป็นโบนัสพิเศษนะที่เราไม่ต้องเสียทุนในการหมุนนะครับเราไม่ต้องเสียเงินนะมันจะหมุนโดยที่เราได้โบนัสพิเศษนะผมหมุนฟรี12 ครั้งนะผมก็คือประหยัด bet 10ไป12 ครั้งก็120อ่ะเพื่อนๆทุกคน ถือว่าประหยัดเยอะมากผมและตัวคูณจะขึ้นเรื่อยๆอาจารย์เพื่อนทุกคนอ่ะดูในยาวครับแล้ว Y ครับผมปุ่ม Y ปุ่มนี้นะครับสามารถเชื่อมทุกสัญลักษณ์ได้นะจ๊ะเพื่อนๆคือเกมเนี่ยครับผมวิธีการแตกมันก็คือแตกจากแถว1แถว3ขึ้นไปใช่ไหมถ้าสมมุติว่าแถว1หรือแถว2หรือแถว3มันขาดสัญลักษณ์ใดสัญลักษณ์หนึ่งแต่มีปุ่ม Y จ้าเพื่อนๆมันจะเชื่อมเมื่อสัญลักษณ์นั้นได้นะก็จะกลายเป็นว่าเราจะชนะรอบนั้นนะครับผมตามมานี้แล้วอุ้ย มะม่วงแตกครับผมโอ้โหอันนี้แหละครับ ที่ผมบอกนะจ๊ะเพื่อนทุกคนก็คือสัญลักษณ์พิเศษพวกนี้มันจะมีพวกผลไม้หรืออะไรพวกนี้ผมมันจะแตกดีกว่าตัวอื่นนะฮะนี่แหละครับที่เขาว่าเรียกว่าแตกนะจ๊ะเพื่อนๆประมาณนี้นะจ๊ะโอเคผมยาวๆไปนะฮะแล้วแตกดอกนี้มา279แล้ววายทั้งกระดาษแบบนี้ลั่นแน่นอนแต่160มาแล้วผมแล้ววายดอกนี่หนึ่งดอกนึงซัดไปอีก324.50โอ้โห มาแล้วจ้ะพี่มาแล้วจ้ะพี่มาแล้วจ้ะพี่โอ้โห1,683.50เป็นเงินรางวัล super mega ด้วยนะครับผมโอ้โห นี่ครับนี่ครับนี่เขาเรียกว่าแตกในนะจ๊ะพี่ๆทุกคนอันนี้นะครับเขาเรียกว่าแตกในนะถ้าแตกนอกก็จะเป็นอีกแบบนะครับผม แล้วเข้าดอกนี้ไปดังสิ้นนะผม1985.50จ้าพี่ๆสวยงามนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่แนะนำน้องๆหนูที่อายุถึง18 ปีนะครับอันตรายนะผมไม่อยากให้เล่นตามนะครับเดี๋ยวจะโดนนะฮะเดี๋ยวจะโดนพ่อแม่ตีนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นคำเตือนนะจ๊ะไม่อยากให้เล่นไม่ใช่อะไรครับไม่อยากให้เอาเงินลงไปทิ้งนะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่ามันเป็นดาบสองคมมาจ้าพี่ๆมันมีทั้งได้แล้วก็เสียนะครับผมบางวันผมก็ได้นะครับบางวันผมก็เสียนะผมเลยไม่ค่อยอยากแนะนำให้เล่นเนาะ แล้วแตกดอกนี้ไปอีก204อ่ะปุ่มต่อไปผมจะแนะนำก็คือปุ่มเทอร์โบนะผม ก็เปิดเทอร์โบนะจ๊ะพี่ๆจะเห็นนะจ๊ะว่ามันจะลงมาเร็วขึ้นนะครับลงมาเร็วขึ้นมากๆนะอันนี้คือแล้วแต่สูตรเลยนะครับว่าใครที่ถนัดสูตรไหนนะบางคนถนัดสูตรลงเร็วแล้ว scatter เข้ามา2รอบติดแบบนี้ผมอ่ะไปดูนะ scatter แบบนี้ มาเร็วแล้วครับผมมาเร็วแล้วครับแบบนี้ ไปดูนะครับ scatter 12 ครั้งนะครับ จะเข้าหรือเปล่านะครับ ไปดูกันจ้ะพี่ไปดูกันจ้ะไปดูกันจ้ะแล้วลุ่งลงมาไม่ได้ครับผมดอกแรกดอกที่2มานิดหน่อยครับผม มานิดหน่อยครับผมได้10นะฮะแล้ววายแถว2แถว3ผมเลียมาอีก240ผม แล้ววายล่วงมาอีกดอก48ผมภายในระยะเวลาแค่3 นาทีนะพี่ๆทุกคนพี่ๆลองดูกันเองนะครับว่าเข้าหรือเปล่านะลองดูนะจ๊ะลองดูนะจ๊ะว่าเข้าหรือเปล่าแต่บอกแล้วว่าวันนี้ได้ทดลองเล่นเกมนี้ได้สอนเล่นนี่คือถือว่าเข้าดีมากๆนะครับผม รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับสำหรับเกมตลาดน้ำนะผมวิธีการเล่นก็เล่นไม่ยากนะผมอยู่ที่ว่าใครใจสั่งมานะครับ <laughs> ใจอยากจะเล่นเกมนี้ก็ลองกดเข้าไปเล่นดูเกมนี้เป็นอีกเกมที่ไม่ใช่เกมใหม่นะจ๊ะพี่ๆแต่ว่า เป็นเกมเก่านะที่เกมเก่าที่แตกดีมากๆนะครับผม เนี่ยปุ่มเทอร์โบมันจะลงเร็วพี่ๆจะเห็นนะจ๊ะว่ามันจะลงมาเร็วมากแล้วตัวคูณจะคูณหนักเรื่อยๆผมแล้ววายมาแบบนี้ แล้ววายยังอยู่แล้ววายเริ่มหนักขึ้นเป็นสีม่วงเรียบร้อยดอกนี้1,235แล้ววายยังมาอยู่ไม่ได้แล้วผมแต่ก็ได้เยอะอยู่นะ จบเป็นรางวัล super mega โอ้โห4,000แล้วผมทุน300วันนี้ไม้เดียวเลยนะจ๊ะพี่ๆไม้เดียวเลยนะไม่ได้เล่นหลายไม้นะเล่นกันให้ดูสดๆเลยนะว่าไม้เดียวเราก็รวยได้ครับผมจริงๆนะไม่จำเป็นต้องมาเล่นเป็นสูงๆนะครับอันตรายนะครับเพื่อนๆทุกคนเพราะว่า มันเหมือนที่ผมบอกนะครับมันเป็นดาบสองคมนะครับผมไม่อยากให้แช่นานนะฮะ อ่ะขอกินน้ำนิดนึงครับผม มาครับโอเค48นะครับผมจบโอ้รอบนี้ทั้งสิ้นไป 2,620 ครับผมอ่ะอีก2ปุ่มที่ผมจะแนะนำก็คือปุ่ม feature นะครับถ้าซื้อ feature ก็คือจะเข้า scatter นะครับแต่คงไม่ซื้อนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากเล่นเกิน5-7 นาทีนะครับเดี๋ยวจะโดนดูดนะครับเนี่ย ซื้อ feature เงินจะแตกต่างไปตาม bet ที่เราปรับนะผมยิ่งปรับ bet สูงจะยิ่งจ่ายแพงนะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายคือปุ่ม auto นะครับถ้าผมเปิด auto 10 ครั้งเนี่ย มันก็จะหมุนไป10 ครั้งโดยที่ผมไม่ต้องหมุนเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเล่นเนาะก็ให้มันไหลๆไปนะครับโอเคประมาณนี้ไม่อยากแช่นานแล้วเพราะว่าได้กำไรเยอะแล้วนะจ๊ะพี่ๆทุกคนขออนุญาตไปถอนก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์กันไว้ได้นะผมเดี๋ยวจะสอนเล่นเกมอื่นๆบ้างนะจ๊ะไปก่อนนะครับ